เรื่องราวของผมก็เหมือนชีวิตของคนทำงานทั่วไปแหละครับ แต่หน้าที่การทำงานของผม เลิกงานไม่เป็นเวลา ใช่แล้วครับ ผมเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย หรือที่เรียกสั้นๆว่ายามนั่นเอง คอยตรวจเช็ครถผ่านเข้าออกโรงพยาบาล งานอย่างผม เข้าทำงานไม่เป็นเวลาเหมือนงานอื่นๆ บางวันเข้าเช้า บางวันก็เข้าทำงานตอนเย็น บางวันก็เข้ากะดึก เลิกงานก็เช้าแล้ว ผมเลยไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากเท่าไหร่ แต่ก็มีเจ้าบุหรี่แหละ ที่อยู่กับผมตลอด ทั้งยามที่เหงา เครียดจากเรื่องต่างๆ มันช่วยผมได้นะ ในเวลานั้น ผมสูบมาก วันละ2 ซองเลยทีเดียว พอนานๆเข้า ผมรู้สึกว่าร่างกายมันเหนื่อยง่ายมากๆ ขนาดแค่เดินขึ้นบันไดเนี่ย ถึงกับหอบกินเลยทีเดียว ทุกวันพอกลับมาถึงห้องพัก อยากถอดเสื้อแล้วนอนหลับให้สบาย อยากนอนนะ แต่ก็นอนไม่หลับ ใจรู้สึกมันสั่นๆ มีเรื่องราวมากมายวิ่งเข้ามาในหัว อยู่ตลอดเวลาเลย ทั้งเรื่องงาน เรื่องญาติพี่น้อง ครอบครัว และเรื่องสุขภาพร่างกาย บางครั้งร้องไห้คนเดียวบ่อยๆ ผมเครียดมาก จนเคยคิดที่จะกินยาเยอะๆ ให้หายเครียด แต่ผมก็เลือกที่จะสูบบุหรี่ เป็นการระบายความเครียดแทน ทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพตัวเอง และคนรอบข้าง อยากเลิกสูบมันนะ แต่ผมก็ยังเลือกที่จะสูบมันไม่ได้ บางทีการสูดอากาศที่บริสุทธิ์เข้าปอดเยอะๆ เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะ แต่ผมก็เคยคิดที่จะกระโดดลงมาจากที่สูงอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ผมไม่กล้า เพราะมีภาพนี้แวบขึ้นมาในหัวผมในตอนนั้น ลูกสาวสุดที่รักของผมเองล่ะครับ เพราะลูกสาว ผมเลยเปลี่ยนความคิดใหม่ ผมได้ขอคำแนะนำจากพี่ที่เคารพ ถึงวิธีการเลิกสูบบุหรี่ และวิธีจัดการกับความเครียดของผม ได้คำแนะนำที่ดีๆมากมากมายเลย แค่เรากล้าที่เดินเข้าไปปรึกษา เราก็จะมีวิธีการเริ่มต้นที่ถูกต้อง และลงมือทำมันซะ หนึ่งในคำแนะนำจากพี่เขา ให้ผมหากิจกรรมอะไรก็ได้ทำ เพื่อไม่ให้ผมว่างไปสูบบุหรี่อีก ผมเลยได้เข้ากลุ่มปั่นจักรยานกับเพื่อน แรกๆปั่นไม่ไหวหรอกครับ แต่การปั่นจักรยานนี่แหละครับ ทำให้ผมสามารถลดการสูบบุหรี่ได้ จากวันละซอง ลดลงได้เรื่อยๆ ใกล้จะเลิกได้แล้ว แค่นี้ผมก็ดีใจมากๆแล้ว เพราะผมกล้าที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมได้มีโอกาสปั่นจักรยานกับเพื่อนๆ ปั่นจากสวนขวัญเมืองยะลามายะหา แต่งานนี้ผมปั่นจักรยานออกจาก kabang มาถึงสวนขวัญเมืองเอง ระยะทางรวมไปกลับประมาณ 80 กิโล ผมรู้สึกว่าร่างกายของผมหลังจากลดเลิกการสูบบุหรี่ รู้สึกว่ามันดีขึ้นมากๆเลย เห็นไหมล่ะครับ ถ้าเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงความคิด แล้วเริ่มทำมัน โอกาสที่เราจะเลิกบุหรี่มันก็มีมากใช่ไหมล่ะครับ คิดเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยน